ทุกคน
สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวชำเหนือ Channel สบายดีเด้อทุกคนมื้อนี้ก็อยู่ห้องเนาะทุกคนเนาะซึ่งมื้อนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษานั่นเองเนาะทุกคน
อือฮึ
วันเข้าพรรษา ทุกคนได้ไปใส่บาตรบ่ส่วนน้องตุ๊กคือบ่ได้ไปเนาะฝนตก <laughs> ฝนตกหนักเนาะก็บ่ได้หนักดอกทุกคนแต่ฝนตกและอีกอย่างก็เราบ่ได้มีเครื่องอิหยังแด่ก็เลยบ่ได้ไปเนาะทุกคนเนาะและมันมันหลายอย่างทุกคน <laughs> ก็เลยพากันอยู่ห้องก็เลยบ่ได้ไปเพราะมื้อนี้เป็นมื้อพักวันหยุดเนาะทุกคนอ่าหลายๆคนก็อาจจะบ่ได้หยุดแต่ส่วนน้องตุ๊กหั้นคือทางโรงเรียนเพิ่นหยุดเนาะทุกคนเนาะอืมก็เลยได้อยู่ห้องเนาะทุกคน แกะหยิบนี่หยิบนั่นแกะแกะแบบเครื่องไปเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ซึ่งตอนแรกนี่น้องไหมกลับมาแต่บ่อนเฮ็ดเวียกเนาะทุกคนเนาะน้องไหมว่าจะปลูกผัก
ผัก
บ่ซ่านเดี๋ยวไปเบิ่งน้องไหมกันเลย
แล้วเบิ่ง
เดี๋ยวสิเธอ <laughs> ติดเธอสบายดีก่อนไงตุ๊กแก
ฮัลโหลทุกคน
นี่ไง
อันนี้เป็นดินที่เราซื้อเนาะตัวนี้มันจะ
อันนี้คือดินที่เราซื้อมาแม่นบ่
แม่นตัวนี้มันดินที่มันผสมกับแกบแล้วก็อันเขาเอิ้นหยังขี้เถ้าอะเออเขาเอิ้นขี้เถ้า
ขี้แกบดำ
แม่น
แกบดำเฝ้าแกบดำเนาะทุกคน
ส่วนตัวนี้ส่วนผสมมันต่างกัน ตัวนี้มันจะมีส่วนผสมหลายกว่า
อืมฮะ
รีวิวสิคุณพี่
เว้าไปเลย
อ่ะตัวนี้มันหยังมันจะมีตัวนี้ส่วนผสมมันจะมีดินดำแคมของแล้วก็แกบเผาขี้แกบขี้เลื่อยแล้วก็ขี้งัว
มันจะมีหลายกระทงนี่ถุงขาวนี่
ถุงมือ แม่น
ถุงมือพร้อม
สารอาหารมันจะหลายกว่า
อืมปุ๋ยปุ๋ยมันเป็นสารอาหาร
สารอาหารให้กับพืช
<laughs> เซิงถุงมือพร้อม
ถุงมือพร้อมทุกอย่างพร้อม
ทุกอย่างพร้อมแต่เออตุกบ่พร้อมมาเบิ่งน้องไม้พอจิปลูกเด้อแดดนี่นะ
อันช่วงทำนี้นั่นจีปูผักบัวก่อน
อืมเพราะว่าน้องไม้จะอยู่ดนเนาะทุกคนเนาะปลูกไปบ่ได้ซื้อเขาก็ดีเนาะทุกคน
บ่ให้ฮู้
บ่ได้ฮู้ว่าจะได้อยู่ดนบ่ได้
เบิ่งไว้ก่อน
<laughs> เบิ่งไปก่อนเนาะอืม
แต่ก็ปลูกไว้แหละเพราะว่าเราเสิร์ฟเวลาอยู่ล่าดิ
อืมเวลาว่างอืม
แม่น
มันว่างไงทุกคน
ให้มีผักใส่ต้มมี่ก็พอแล้ว
เออต้มมี่นะอาหารหรูที่สุดแล้ว
สาวของผัก
<laughs> เด็กหอนะนี่อันนี้ก็คือตุกน้ำแถวกินเนาะทุกคน
นอกจีผสมเพราะว่าอยากเอาอันนี้ใส่เพิ่ม
เออเบิ่งมันต่างกันบ่
ตัง
ต่างเนาะ
เนื้อดินมันก็ตัง
เนื้อดินก็ต่างความละเอียดอันดินถุงนั่น
มันหลาย
จะหลายกว่า ปลูกผักบัวปลูกปลูกกัน
ปลูกผักบัวผักเทียมก่อนก่อนอื่นเบิด
เออปลูกผักบัวผักเทียมสอกอันไหนมาปลูกไหม
ฮะเก็บ
สอกโทมาปลูกกันหัวสิงไข่
แม่น
ยุงหลายหลายเลยทุกคน เพราะยุคเกิดทงหน้าเลยยุคเกิดแบบมันมีห้องห้องน้ำห้องระบายเนาะทุกคน
อร่อย
เธอ
อืม
<laughs> น้องไม้คือนุ่งเสื้อแขนสั้นบ่ยันยุงบ่
สู้ชีวิตขนาดนุ่งโสขายาวแล้วก็
<laughs> ก็เดี๋ยวบักบัว
อยู่ทางในยังแสอยู่ทางใน
เออ
แสตั้งแต่เมื่อคืนเหรอ
แต่ละเอามาปลูกปลูกง่ายสิระเบียง
ใช่แล้ว ที่ง่ายเสื้อคอมหันน่ะ ถ้าว่ามีโทเยอะเราก็อยากได้โทเยอะมาใส่
อืมทั้งทั้งงามและทั้งอัน
ฉันชอบ
ชอบอะไรแบบนี้ด้วย
<laughs> อยากได้ดอกไม้มาปลูกในตอนนี้
อืม
ทำมาสัก
งานอดิเรกคือการปลูกผัก
ใช่แล้ว
สาวสวยคนนี้ เลี้ยงง่ายอยู่นะ อันทุกคนห้องอันของน้องไม้นี่คือแบบทางทางหลังระเบียงคือกว้างก่อนห้องน้องตุง แล้วก็มีหลังคาที่แบบ ยาวก่อนห้องน้องตุกเนาะทุกคนฝนตกมาคือล้างถ้วยก็คือบ่เปียกเนาะ สำหรับห้องน้องตุกคือ เปียกแน่นอนไม่ต้องบอก เดี๋ยวให้น้องมุน้องไม้อัน จัดการไปเนาะทุกคน
โอ้เป็น
บ่แม่นว่าอันนั้นก็น้องตุ๊กก็สิไปสวยเนาะทุกคนเนาะ
เอาเริ่มแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ฝนตกสิปิดกล่องแล้วสิไปสวยน้องไม้อัน ใส่ดินเนาะทุกคน ยุงหลายสวยกันจึงแล้วไว ทุกคนเดี๋ยวนี้น้องไม้อยู่บ่ซื่อละพอยุงยุงหลายแฮงเนาะเบิ่งบินตอมปุ๊บ ไม้เฮ็ดซ้ำใดซ้ำหนึ่งก่อนก็ได้
โอเค
ทุกคนอัน ดินที่เราซื้อมาคือถุงหนึงสิบพันกีบเนาะทุกคนเนาะ นี่
แต่ปลูกแล้วนะ
น้องไม้ปลูก หอมบัว
บัว
ปลูกผักเทียมได้เด้อ
โอเคได้
ปกติอยู่บ้านนี่ก็แป้น
แม่
ปลูกผักสวยแม่ตลอดแม่นบ่
อยู่บ้านมาปลูกผักช่วยแม่
อืมบ้านอยู่ก็เด้อซำเหนือ
<laughs> อยู่บ้านโพไซ
อยู่บ้านโพไซ
สาวโพไซ
โพไซไปไปไปปลูกแคมน้ำเหรอแคมน้ำซ้ำอ่ะ
บ้าน อ๋อที่น้องมักอันอีแม่เป็นครูสอนอยู่โรงเรียนแล้วมันมีดินก็เลยแบบไปปลูกอยู่โรงเรียน
เออ
ตอนว่าง
ดินว่างของโรงเรียนเนาะขอปลูกผักได้เนาะสวนครัวทุกคน
ๆแม่ ตัวยุง
ยุงเยอะ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วเน่งดุกดิกหน่อย
ตรงไหน
<laughs> เน่งดุกดิกหน่อย <laughs> เน่งดุกดิกเด้อบังยุงเอเออะยานเป็นไข้ยุงอ่ะ
เลี้ยงแค่ก็ ก็ว่าแหละ
ขอให้เงืองามๆเด้อ
มันต้องสวย
มันต้องสวยเด้อเบิ่งยุงเยอะขนาดนี้ นี่ตบยุงในสามสี่โตแล้ว
โอเคได้แล้ว
เสร็จแล้วหนึ่งอัน อืมพื้นที่ว่างใช้ให้เป็นประโยชน์นะทุกคน
มันมีพวก
ดีได้น้องใหม่นี่มาเฮ็ดเวียกอยู่เวียงจันทน์นี่ทุกคนเรียนจบจากกัน อันเวียดนามแล้วก็มาเฮ็ดเวียกอยู่เวียงจันทน์
อ๋อ
ได้พักเสาร์อาทิตย์อีกเฮ็ดเวียกนะ อันเฮ็ดเวียกอีหยังอยู่บริษัทนี่ได้พักเสาร์อาทิตย์คือโคตรคุ้มเลย
แม่นแล้ว
<laughs> โคตรคุ้มมาก
มันมันมีหน่อยสุด
มีน้อยสุดและก็หายากอีก <laughs> อ่าเงินเดือนเริ่มเริ่มต้นนี่เขาให้เท่าใดก็ไหมเฮ็ดเวียกนำบริษัทนี่
ก็พื้นฐานหั้นแหละเริ่มปลายสองล้าน
อ๋อหนึ่งล้าน หนึ่งสองล้านเนาะรายสองล้านซะถ้าเป็นเงินบาทนี่ก็ประมาณ
อืม
อ่าสี่พันสี่พันประมาณห้าพันบาทเด้อทุกคนเงินเดือนเริ่มต้นของพนักงานเนาะทุกคน น้องไม้นี่เฮ็ดอันเวียกนำบริษัทเวียดเด้อ
อยู่บริษัทประกันภัยสนใจซื้อประกันภัยซื้อได้เด้อทักได้
อยู่ เออเงยหน้าขึ้นมาเด้อสาวประกันไฟเด้อนี่เด้อ
สนใจซื้อประกันภัยรถทักได้เด้อ
ประกันหยังประกันใจได้บ่
ได้สุขภาพก็มี
เออสุขภาพก็มีรถก็มีเนาะอืม
สนใจทักได้เด้อ
สนใจซื้อประกันภัยทักสาวไหมหรือน้องไหมได้เด้อว่าซั่นอุ้ย มีหาลูกค้าเพิ่มเติมได้ดิ
แม่นแล้ว
สาวผู้งามอืม
อืม
ยุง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 โอ้ยสิแล้วล่ะ
มันจะเสร็จแล้ว
เลยใกล้สิเบิดแล้ว
งานพักบัว
อืมทุกคนน้องตุ๊กก็เฮียนมาเดี๋ยวนี้ก็เป็นเดือนสุดท้ายแล้วเนาะทุกคนเนาะยังอีกสองอาทิตย์น้องตุ๊กก็จะจบแล้วเด้อทุกคนสิได้กลับบ้านแล้วแต่ว่าในช่วงเวลาที่แบบว่าเรียนจบแล้วก็อยากแบบอยากหาประสบการณ์นะทุกคนถ้าว่าอยู่พี่ ถ้าถ้าแบบอันเฮาอยากกลับไป แบบหยิบเครื่องหยิบของแบบเพิ่มทักษะให้ตัวเองก็คือต้องฝึกเรื่อยๆเฮ็ดเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะยังเสียเวลาอยู่เวียงจันทน์นี่อีกประมาณสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์แต่ว่าน้องตุ๊กเห็นเขาเจ้าเอาคลิปลงนะ น่าไปเที่ยวมากช่วงนี้ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วค่ะแต่ขอเรียนจบก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวไปเจอกัน <laughs> เจอกันที่หน้าหน้าจักรเย็บ <laughs> เดี๋ยวอันเฮาเราจะมาเบิ่งกันเนาะน่าปลูกผักบัวนี่จะเสียเวลาประมาณอาทิตย์หนึงสองอาทิตย์ก็ออกแล้วติเนาะอืม
แม่นถ้าเบิ่ง
มันก็งามแล้วถ้ามาขอแล้วน้องตุ๊กนะ
ได้ถ้ามันเป็นจริงแล้วมาโลด
มานั่งเล่นกับน้องเนาะทุกคนเนาะปลูกผักเทียมพร้อมปลูกผักบัวพร้อมเนาะทุกคนเนาะอยู่เวียงจันทน์นี่อยู่ห้องท่องแถวก็คือหาหาดินยากนอกจากเขาจะไปซื้อนะทุกคนเนาะทั้งดินอยู่เลยทั้งดินปลูกเลยแหละทุกคนต้องได้ซื้อ
แม่นซอกดินซอกดินยาก
สองดินยากแต่ราคาก็แพงแล้วก็บ่แพงตาม
ไปซื้อเอาง่ายกว่า
<laughs> ตามเงินเราแหละทุกคน
ไปซื้อเอาง่ายกว่า
ไปซื้อไงก็เป็นบ่ไปหามันยากเนาะ
แม่น
ทุกคนผลงานของการไปปลูกผัก งานอดิเรกเกลือยุง
บริจาคเลือด
บริจาคเหลือแต่ยุงเนาะทุกคนมึงตุ่มเปอน้องตุ๊กก็บ่ได้น้อยหนาจากน้องไม้เท่าไรเลยทุกคน
อืมแม่น
มีอยู่มึงไหมยุงหลายกันเป็นไข่ยุงอยู่นี่มึงมึงมึงเบิ่นเบิ่นอยู่อุ้ยสุดยอด กินอะไรวันนี้เอ้น้องเฮา
นั่นแหละจังหวะตรงนี้เหมือนเดิมเอาจะด้วย
มีมีเวียด
มีเวียน
เด็กเวียด
ซื้อมาซื้อมาแต่เวียน
ซื้อมาแต่เวียดอืมเด็กเวียดต้องฮู้แน่นอนเนาะทุกคน
import import มาแต่เวียน
import มาแต่เวียดนาม เดี๋ยวนี้ซองซะด้วยเหรอ
จากตัวนี้น้องซื้อมาเลย
เป็นมีแมฟเฟอร์เนาะ
ขาย
เขาเอิ้นมีอะไรนี่
เฟอร์บอมีงัว
เฟอร์บอเสือมีงัว
แม่นใช่แล้ว
ต้องถามเด็กเวียดนะจ๊ะ
เฟองัวมันเป็นเส้นเฟอเฟองัว
อืม อืมอยู่บ้านเฮาหลายอยู่เนาะ
แม่น
ไปติดตามน้องใหม่เดี๋ยววันนี้เด้อทุกคน
อืม ตาย
อันนี้คือห้องของน้องใหม่เด้อทุกคน
อย่ารีวิวมันหก
ป้าปานนี้ฮอกว่ะไปเบิ่งห้องเอื้อยเด้อ
บ่รีวิวมันหก
ไปเบิ่งห้องเอื้อยเด้อทุกคนเดี๋ยวนี้ฝนตกอีกแล้วทุกคนเนาะฝนตกแล้วน้องตุ๊กก็ออกจากห้องน้องไหมมาแล้วก็เข้ามาห้องตัวเองแล้วทุกคนเนาะก็ว่าจะหาอิหยังกินตอนค่ำนี่เนาะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เป็นเวลาหกโมงแล้ว ทุกคนก็สังเกตเบิ่งเนาะจากคือน้องตุ๊กก็เรียนอยู่นครหลวงเวียงจันทน์มาก่อนแล้วก็คือน้องไหมหั้นก็เรียนจบจากเวียดนามเนาะคือทางทางแขวงแทงหัวนี่บ่เคยเคยถามน้องไหมอยู่เนาะเมื่อกี้ก็ลืมถามน้องไหมว่าจบสายเด้อเนาะทุกคน คือจบแล้วแล้วก็ส่วนโดยส่วนหลายเขาก็จะเข้ามาหาเฮ็ดเวียกอยู่ในเมืองเนาะทุกคน เงินเดือนส่วนหลายก็ก็จะอยู่ประมาณน่ะเริ่มต้นก็ประมาณ สี่พัน หรือ ห้าพัน บาทเนาะทุกคนก็ถือว่าคันว่าสองล้านสองล้านกีบเดี๋ยวนี้สามารถอยู่ได้กุมเดือนบ่ทุกคนน้องตุ๊กเว้าได้เลยคือ เกือบบ่พอกินนั่นเองเนาะ บางเดือนก็คือติดลบนั่นเองเนาะทุกคน เพราะว่าเรียนมากะสูงละทุกคนหมดเงินหลายละผัดมาเฮ็ดเวียกคือได้เงินเดือนน้อยก็ก็เงินเดือนขั้นต่ำแหละทุกคน ถ้าเราเฮ็ดเวียกไปอีกโดนๆหัวหน้าก็จะเพิ่มขึ้นให้ให้อีกเนาะทุกคน แล้วมามาอิงใส่สภาพเดี๋ยวนี้คือค่าห้องน้องตุ๊กอะเจ็ดแสน เจ็ดแสนบวกค่าน้ำค่าไฟก็ประมาณเจ็ดแสนปลายเนาะทุกคนทุกเดือน แล้วก็มาเบิ่งเฮากินเฮาอยู่ทุกมื้อถ้าออกไปก็คือบ่ต่ำกว่าห้าสิบพันหรือแสนหนึ่งเนาะทุกคน ที่ว่ากินประหยัดสุดแล้ว ถ้ามีรถจักรก็คือจะมีค่าน้ำมันรถแล้วก็ค่าค่าข้าวค่าน้ำเฮาแต่ละมื้อหั้นแหละทุกคน เพราะว่าถ้าเราบ่มีตู้เย็นบ่มีอันนั้นคือค่าใช้จ่ายเราจะจะสูงกว่าปกติ <laughs> แต่ก็จะสูงหั้นแหละทุกคนประหยัดสุดก็คือเราไปซอกซื้อบ่อนอื่นมากิน อ่า กินหมี่กินได้กินหมี่กินไข่ไปคือถ้าได้กินหมี่กินไข่ก็สิก็รู้แหละทุกคนโดนๆกินจุ่มเทื่อนึงแบบลงขันกันเก็บเงินกันเนาะทุกคน เพราะว่าเงินเราใช้ชีวิตอยู่ในเมืองหลวงเราก็ก็ save แล้วก็ประหยัดตัวเองให้ดีที่สุดหั้นนะทุกคนเรื่องเงินเรื่องคำเนาะก็เบิ่งน้องอยู่ห้องนี้น้องสาวอยู่ห้องนี้ไปเฮ็ดเวียกก็ได้เงินเดือนเริ่มต้นก็สองล้าน แล้วก็น้องใหม่ก็ไปเฮ็ดเวียกเริ่มต้นก็สองล้านเนาะทุกคนเนาะ <coughs> โดยส่วนหลายก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนถ้าเฮ็ดเวียกใหม่ๆเริ่มต้นเนาะทุกคนเนาะประมาณสองสามเดือนก็มาหารเซอค่ากินค่าอยู่ค่าห้องเราเป็นหยังน้องตุ๊กคือบ่อยู่เวียงจันทน์คือเหตุผลหนึ่งก็คือเราบ่มีเรือนอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์คือเราต้องแบบเช่าค่าห้องอิหยังแล้วเงินเดือนออกมาก็คือส่ำกับหมดติดหนี้ไว้เดือนหน้าอีกเนาะทุกคน <laughs> ก็อยากอยู่หั้นแหละ แต่เทื่อหนึ่งก็อยากอยู่เวียงจันทน์เทื่อหนึ่งก็คืออยากอยู่ซำเหนือเนาะทุกคน แต่ซำเหนือมันอาจจะความเจริญหรือว่าความแบบทันสมัยมันก็จะบ่เท่าอยู่นครหลวง แต่ว่าเราได้อยู่บ้านเราคืออบอุ่นไปอีกแบบหนึ่งเนาะทุกคน คือกินการกินอยู่อันเด้อแบบมันก็อยู่นำแม่หั้นเด้ทุกคน <laughs> อยู่นำแม่แล้วเราก็บ่ได้ใช้จ่ายเหลือหลาย เพราะว่าเราก็ยังสามารถหาหน่อหานาง หาปูหาปลากินอยู่กินตามธรรมชาติได้ แต่ว่าเวลาเรามาอยู่ในเมืองคือทุกอย่างเราต้องได้ซื้อนั่นเองเนาะแม้แต่ต้นหอมหนึ่งต้นเราก็ได้ซื้อเนาะทุกคน แต่ว่าเราก็ต้องอดทน เพราะว่าเรามาหาเงินนั่นเองเนาะทุกคน <laughs> แต่ส่วนคลิปนี้คือน้องตุ๊กก็ใกล้สิเรียนจบแล้วน้องตุ๊กก็ยังอ่าบ่รู้ว่าสิเฮ็ดแนวใดต่อไปเนาะทุกคน เพราะว่าเฮ็ด YouTube มันก็คือว่าแหละน้องตุ๊กก็บ่ค่อยได้รายได้เอ่อที่แบบว่าสิเยียวยาหรือว่าช่วยตัวเองแบบ ใช้ชีวิตแบบรอดไปได้น้องตุ๊กก็เลยต้องมาเรียนตัดหยิบเพิ่มเติมเนาะทุกคนเนาะเพิ่มทักษะให้ตัวเองอ่าเพื่อเวลาไปกลับบ้านพอได้หยิบเล็กหยิบน้อยก็ได้เงินอ่าหาได้เงินเล็กๆน้อยๆเนาะทุกคนเนาะก็คือคำขอคำขวัญประจำใจของน้องตุ๊กก็คืออย่ามีเงินน้อยอย่าคอยแต่วาสนาเนาะทุกคนเนาะทุกอย่างเราก็ต้องสร้างเอาเองได้เนาะทุกคน เพราะว่าเราจะพึ่งพ่อพึ่งแม่ตลอดก็บ่ได้เพราะว่าเพิ่นก็เฒ่าแก่ละอีกต่อไปเราก็ต้องได้เลี้ยงดูเพิ่นนั่นแหละทุกคน อืมฝอยซะยาวเลยทุกคน ส่วนคลิปนี้น่ะเอ่อน้องตุ๊กก็สิมาเว้าว่าน้องตุ๊กใกล้สิจบแล้วยังอีกสองอาทิตย์ดอกนี่ก็เข้าวันที่หนึ่งเดือนแปดแล้วยังอีกสองอาทิตย์น้องตุ๊กก็เรียนจบแล้วเนาะทุกคนก็เบิ่งก็ลองเบิ่งว่าจะเฮ็ดแนวใดต่อเนาะทุกคน เจอหนึ่งก็คืออยากไปเที่ยว อีกเจอหนึ่งก็คืออยากกลับบ้าน แต่ว่าหลักๆคือ เดี๋ยวนี้คือแบบอยากไปเที่ยวในชีวิตหนึ่งก็อยากออกไปเห็นโลกกว้าง ออกไปเห็นโลกกว้างอยากออกไปเห็นภายนอกหลายๆ เพราะว่าบ่รู้ว่ามีจะมีโอกาสมื้อใดที่จะได้ขึ้นมาอีก ถ้าว่าจะกลับไปใช้ชีวิตจริงๆจะเริ่มแบบจริงจังเฮ็ดทุกอย่างด้วยตัวเอง ก็จะมีพ่อมีแม่คอย support เนาะทุกคนเนาะอืมแล้วก็มีอีกหลายๆคนที่แบบคอย support น้องตุ๊กอะทุกคนก็ นี่ <laughs> มื้อนี้ก็เป็นวันเข้าพรรษาเลยก็ขอทุกคนไปเที่ยวไปม่วนซื่นเด้อวันหยุด ขอให้ทุกคนมีความสุขเนาะในวันเข้าพรรษา ส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กก็สิลาทุกคนไปก่อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวลาวชำเหนือเด้อฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กสาวลาวชำเหนือเด้อเนื้อช่องน้อยๆช่องนี้ถึงว่าเจ้าของช่องจะโตบ่น้อยก็ตามเด้อทุกคนบ๊ายบาย